It's a cold-blooded love. It's a cold-blooded love. Helps us break each other's hearts. It's a cold-blooded love.
ดีนะครับพบกับเมนูอร่อยๆกับเชฟตั้มนะครับข้าวผัดต้มยำแซ่บนะครับ เรามาดูส่วนประกอบของข้าวผัดต้มยำแซ่บกันเลยนะครับ มีกุ้งนะครับ เห็ดนะครับ น้ำปลานะครับ น้ำมะนาวนะครับ น้ำพริกเผานะครับ ใบมะกรูดหั่นฝอยนะครับ น้ำตาลทรายนะครับ พริกขี้หนูสับนะครับ เรามาดูวิธีทำพร้อมกันเลยนะครับเทน้ำมันลงกระทะนะครับเมื่อน้ำมันร้อนแล้วนะครับนำข่านะครับโขลกใส่นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราให้กุ้งนะครับเกิดอาจจะกุ้งมีความเหม็นคาวนะครับเราเอากุ้งเคล้ากับตัวที่เป็นข่าสับนะครับ เพื่อให้กลิ่นข่านะครับดับความคาวของกุ้งนะครับ เมื่อเคล้ากันได้ที่แล้วนะครับก็พักไว้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นำน้ำมันใส่นะครับ น้ำพริกเผานะครับ เห็ดหั่นฝอยนะครับ แล้วก็ผัดให้เข้ากันนะครับ เมื่อเข้ากันเรียบร้อยแล้วครับความเผ็ดเพิ่มขึ้นนิดหน่อยนะครับก็นำพริกพริกขี้หนูสวนนะครับใส่นะครับเขียวแดงนะครับ ข้าวใส่นะครับ การผัดข้าวนะครับไม่ควรสับข้าวนะครับผัดแยกออกข้าวจะได้ไม่เกาะกันนะครับแล้วก็ ข้าวจะไม่เป็นก้อนนะครับ ผัดข้าวผัดทุกชนิดนะครับหรือข้าวผัดต่างๆเนี่ย ให้สีของข้าวนะครับหรือสิ่งที่เราใส่ลงไปแล้วนะครับสม่ำเสมอนะครับ ให้สีออกเข้ากันนะครับข้าวไม่เป็นก้อนนะฮะ ขณะที่ผัดข้าวนะครับเราจะใช้ไฟแรงนิดนึงนะครับทำให้ข้าวเม็ดตัวเงาใสขึ้นนะครับ ถ้าข้าวเข้ากันแล้วสุกเรียบร้อยแล้วนะครับข้าวเม็ดสีเสมอกันเรียบร้อยแล้วเราจะปรุงรสชาตินะครับ ด้วยน้ำปลานะครับ น้ำมะนาวนะครับ น้ำตาลนะครับ ผัดให้เข้ากันนะครับ เปิดไฟแรงนะครับเพราะให้เม็ดข้าวเด้งขึ้นนะครับหรือสุกสวยงามนะครับแล้วก็มีกลิ่นหอมของ ข้าวนะครับกับ ความร้อนที่สัมผัสกับกระทะนะครับ เมนูง่ายๆนะครับกับเชฟตั้มนะครับข้าวผัดต้มยำแซ่บนะครับพร้อมเสิร์ฟให้คุณแล้วครับ ข้าวผัดเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มาแต่งหน้ากันนะครับ ตกแต่งนะครับโดยใช้กุ้งนะครับที่เราผัดกับข่าไว้นะครับเสิร์ฟบนหน้าข้าวนะครับ ตกแต่งด้วยนะครับใบผักชีนะครับใบมะกรูดหั่นฝอยนะครับ พริกชี้ฟ้าแดงนะครับ ครับเสร็จแล้วนะครับเมนูง่ายๆนะครับกับเชฟตั้มนะครับข้าวผัดต้มยำแซ่บนะครับ รสชาติอร่อยอร่อยนะครับแซ่บจี๊ดจ๊าดนะครับพบกับเมนูต่อไปนะครับอร่อยอร่อยกับเชฟตั้มได้เลยครับ